ผมไม่อายเพราะมันผมกดหัวขาด ผมบอยโรดเนี่ย ถ้าเตือนไม่ไปก็ไม่ต้องแรงว่าแพง200ไม่แม่เบียร์กินเตียง ไปอันดามันไม่ใช่แก เวียนต่างกับบัญชีเนาะโอ้อย่างนี้แตกไปเลย อย่าไปแต่ปลาโน่เหล่าเล่ามึงแหงกูตายอย่างแล้ว อ๋อ จัดลอยอะ200ถ้าปันนี้ถ้าเตือนกับเองกูไม่รอได้ร้อยนึง แต่ว่าผมก็ขาเจ้ารอดร้อยนึง กำจดมาแล้วนะ แกตึนตันขึ้นตันหลอนผม เราลงอีไปไม่ไปอ่ะ แกตึนครับแต่ประมาณจดลอยได้แต่มันได้200ก็ได้ไปลงมือหินดูคนจนผมขับรถก็ไม่ใจเลือดนางไม่ใจเลยพี่อ่ะลำบาก ข้องใจข้องแขนแพงอีตายแล้วแต่ว่าอันผมไม่เชื่อไปแล้วลำบากเอาตังค์ทอนมาก่อนมามัดจำก่อนสักร้อยนะ ไอ้ไรก็เอาเบียร์มามัดจำก่อนสักร้อย เอ้ตันไม่เชื่อผมนัดรอนนั้น ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว อันวันนั้นรับคนจากว่ายอดไปตรงตับเตียงผมก็200มันว่าได้ไปถึงตับเตียงจากให้ร้อยเดียวฐานนะ ร้อยมันว่าผมกับกี้กัน มันว่าวุ้นเจ้าคนถึง ไม่รอยแรงปลื้อลาวเกินว่าวันนั้น มันแรงอะโตกเลยมันว่าเปลืองมันเราก็เบงเพมันหนังเฉยๆมันว่า ผมนึกแล้วไม่ดูลาจากเราแปลมานาที่บานนาว คนลาวผมคนลาว ผมบานัดเนียนแล้ว ไม่ติดตำเรือแล้วผม น้ำมันกระแพงเลยว่าพารถไปติดแก๊ส รถยนต์รถเครื่องนี่ติดแก๊สคันนี้แหละ พอดีที่บ้านแก๊สแม่นกับเมียใจผมตุกไปตั้งโก้ไว้แล้วเขาตั้งไม้มาแล้วกันผมมาใจเบียร์ก็ที่กับตาผมติดแก๊สก็เลย นั่นติดขาแก๊สไม่เอากัน ไม่เอาเปลือกก็ไม่เอาก็ไม่ให้ บ้ากันกูเลย ลำบากไปเลยช่วยผมตาเต็มโยนายกับหมากแล้วแต่ว่ายอดแต่นี่บ้านเรานี่ตั้งด่านเต็มเม็ดกลางล้น เห็นไม่เอาไปกันกว่าบ้านมั่งด่าน โอ้ไอ้แม่มึงเอาตำลงไหม เจ็บได้ ด้านในไม่ใช่ด้านอัด หมวกกันนกตื้อไปมั้งให้ถ้าไปได้ปลอดภัยก็ว่าแล้วใส่หมวกเปิดไฟใส่หมวก นั่นไอ้พวกหมวกกันนกอย่างน้อยแล้ววันก่อนแม่ไอ้มา พอก้าวลาดตึงได้กว่าบ่ลุงพระนาก็จับหมวกกันกับผมสัตว์พล ใช่ไม่โรไม่โรตื้อเห็นว่าก็จับหมวก ก็จับโบไม่ใช่ไม่โรนะเอ็นจับกัญชาจับโบยัง ตกจับได้กันแล้วหวาน ผมมาตกจับผมไม่ผมจะลาดแล้วผมแหวกกาลาดซอด ซื้อลูกแต่งจีนน้อยนึงแควกกินเนื้อจ้าแล้วผมทำหมวกกรอบ ว่างอีตึงนายหมดมันก็บู๊บอกจ้า นายเลยตีบูแหละแต่งจีนเป็นหมวกมารัวนายอันตาเกตาลายคนแก่ คลองบอดีไอ้ผมงั้น แกใส่แว่นตาดำตึงแสงแดดมันซ่องมันเตียงเห็นเปลือกแตงเกี้ยวเกี้ยวแกว่าอ๋อตาหันพลานพานเลยน้องมา คลอง บ้าชาติแล้วจำโย นายโดไปต้องเออจำโยละมา นี่เมาไม่ครับอันจำโยจะกินเหล้ากับรถนายก็ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์วันนี้ก็แค่บวชเมาไม่ครับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ไม่ต้องกลัวถ้าเรากินเหล้าถึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าเราแวะเซเว่นนะ เราซื้อนุ่มเปล่าซาลาเปาสักสามลูกกินในชาติ ซาลาเปานั่นไงแล้วการเราซื้อไวตามิลสักกลองเมืองไก่ชาติแล้วการนมเปรี้ยวสักกลองเมืองไก่ชาติไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัวผ่อนไปเลย อ๋อมันดับกลิ่นเหล้า ดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่รู้แต่ถ้าว่านายจะไปครั้งคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม อร่อยไร อ๋อว่างเพื่อนไปเยี่ยมเมื่อเช้า เรารู้จักป่าโตว่านะ นึกว่ามันแหน่ดีดี ให้ตัดล่นไปจนนะ นาย ค่ารถ200นะ ก็แลบ เพราะมันลำบากไปลงนะ แค่ปลอดภัยนั่นแม่เฮ้ยแม่ไม่ต้องกลัวแต่ไปกับพวกมันไม่ เว้นยางรถหัวลานแวว อันนี้พอดีบวชเกาซ่า ย่อยยางรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมยางรถเส้นหนึ่งเต่าได้อะตามใจเต่าได้มันมาไม่เบียเปลี่ยนพี่น้องไม่มีเปลี่ยน แค่เอียนไปก่อน